เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Dead by Daylight กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมมาเล่นตัว The Pig นะครับผมก็มีท่านผู้ชมขอผมเอาไว้เนาะวันนี้ผมก็มาเล่นให้ดูแหละ ที่ผมแบบเล่นมาคร่าวๆนะก็คือไอ้ perk add perk บ้า <laughs> add-on แดงอันเนี้ยผมว่าโกงอยู่นะ add-on แดงอันเนี้ยก็คือ ผมว่าเริ่มเกมมาเขาแบบมีกับดักอยู่บนหัวเลยนะเห็นปะเนี่ยคือเขาแบบมีอยู่บนหัวเลยคือเราแบบไม่ต้องไปตีเขาแล้วก็ไม่ต้องไปใส่เขานะครับ โอ้ยโอ้โหตัวเทมไฟเราไปไวมาก เอ้า ผมนึกว่ามันมีไม้ ผมเลยย่อ คือมาถึงแบบเขาต้องแบบไปวิ่งถอดกับดักกันนะ เห็นปะ เมื่อกี้มีคนถอดอะ ต้นเกมเขาแบบเสียเวลามากนะครับ ผมว่าเราแบบต้นเกมเราแบบโกงมากอะ เมื่อกี้ผมเห็นคนวะ เนี่ยเห็นปะเขาวิ่งแบบเขาต้องวิ่งไปถอดกันอะวิ่งวุ่นกันไปเลย <laughs> วิ่งวุ่นทั่ว map เลย วิ่งวุ่นทั่ว map เลย add-on เขียวของผมก็คือ มันจะแบบ ทำให้แบบผู้รอดชีวิตเขาแบบมองไม่เห็นที่ถอดกับดักนะครับ แบบถือว่าแบบ combo เลยนะ เจ๊ ต้องล้มไม้นั่นแหละ เนี่ยเริ่มเกมเราก็แบบละลายไม้ไป ละลายไม้ไป ท้ายเกมเขาก็จะเล่นยากหน่อยนะ ผมว่าแบบ add-on แดงอันนี้แบบมันถ่วงแบบถ่วงเกมได้ดีมากอุ้ยเขาถอดออกแบบไปสองคนแล้วเหรอถือว่าไวอยู่นะ สองคนนี่ไวมากนะผมเห็นคนตรงนั้นครับ ปั่นไฟกันสนุกเลยดิใช่เป้า ผมมีป๊อปนะผมกระทืบเครื่องก่อน โดด โอเค ผมไม่ให้เขาโดดนะผมอุ้ยโห ผมมีชะงนนะเดี๋ยวผมจะใช้เมื่อกี้นี้ <laughs> สวัสดีเพื่อน หวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อน อุ้ยฉีกเลยวะ <laughs> ลงไม้เลย อุ้ยผมจะทำลายไม้เมื่อกี้นี้ อะไร หยุดรออะไรหยุดรออะไร <laughs> มีคนปั่นไฟครับตรงนั้น โอ้โหปั่นเสร็จแล้วด้วยปั่นเสร็จอย่างนี้คือกับดักเพื่อนทำงานนะ ตอนนี้สองคนครับตอนนี้สองคนแบบกับดักเขาทำงานอยู่นะวุ่นกันนะตอนนี้ ผมบอกเลยว่าวุ่น ผมว่าไอ้ ชื่ออะไรเควนตินนะตัวนี้ เออตรงนู้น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 มีคนทอด ตรงนู้นมีคนทอด เอาถอดไม่ออกถอดไม่ออกโดนหัวล้อโดนหัวล้อ โอ้ย เออเดินถอยหลังใส่เราด้วยว่ะไอ้นี่ เชอริว เชอริวมันเดินถอยหลังใส่ผม เดินถอยหลังใส่พี่เหรอใครเขากลัวไม้กันใครเขากลัวไม้ไม่มีหรอก ทำไมผมเห็นออร่าไอ้ตัวนี้วะ เขามีตาดำเหรอ ชัวร์เลย แล้วมันเล่นฉลาดซะด้วย อันไปก่อนครับ เฮ้ย ไม่เหลือไว้เล่นหน่อยเหรอ ท้ายเกมจะลำบากนะบอกก่อน ท้ายเกมเขาจะลำบากนะครับเพราะว่าเขาแบบเริ่มเกมเขาเล่นไม้ไปเยอะนะ หมดยังไม้อะตรงนั้นมัน LT เนี่ย เหลือไม้เหรอตรงนี้ เฮ้ย จังหวะที่มันหมุนมาครั้งแรกก็คือมันไม่ตายยากนะจังหวะสองมันตายยากจังหวะสองด้วยอันนี้มันตึงจัดเลยวะ
My, my.
เอาหมดนะบอกก่อน ไม่แคร์อะไรทั้งนั้น ตรงนี้ใช้ไม้ไปยังวะ ท้ายเกมเขาจะลำบากนะครับเพราะว่าแบบไม้เริ่มเกมแบบต้นเกมเขาใช้ไปเยอะเนาะ ต้นเกมใช้ไม้ไปเยอะ ท้ายเกมจะวิ่งหาไม้กันไม่เจอนะ ใคร คนนี้ใคร ล้มมาดิ เออก็ล้มมาดิ มันไม่มีหรอกตายยงตายยากมันใช้ไปแล้ว ตอนนี้ เชเร็วเหลือเฟสสุดท้ายแล้ว <laughs> อันนั้นวิ่งฉีกออกไปเลย เหลือเครื่องไหนอีก คนที่สามเขาไปไหนวะอยู่นี่ปะ เขาไปแอบปั่นอยู่ไหนเอ่ย เอ้าใครวะน่ะ ไอ้เควนติน ฉีกไปโน่นนะครับ ไล่ไอ้คนนี้มันเสียเวลานะผมว่า ไปไล่คนอื่นดีกว่า แล้วไม่มีคนมาดึงเหรอ แล้วไม่มีใครมาดึงเพื่อนเหรอ ไม่ดึงเพื่อนเหรอไม่ดึงเพื่อนเหรอ ไม่ดึงเพื่อนเหรอไม่ดึงเพื่อนเหรอ มันยังถอดหมวกไม่ได้เลยไอ้ตัวเนี้ย เอาโดนนะ ขวดระเบิดหรือเปล่า โอ้ยเหลือสองเครื่องแล้ว ผมว่าเชลิวเขาหัวเหมือนจะระเบิดว่ะ <laughs> ผมว่าไอ้เครื่องไอ้ที่ถอดหมวกอันนี้แหละคือของเขา เขาต้องมาถอดอันนี้นะ <laughs> มาแล้วนะมาแล้วนะ มาแล้วนะมาแล้วนะ ตายไหม ตาย ใครเหลืออีกมันมีคนหนึ่งที่เหลืออีกเฟสอะน่าจะเป็นเดอะไวท์ถ้าจำไม่ผิด อันนี้มันเควนติน มันวิ่งฉีกเลยไหมหมอนี่เป็นอยู่นะเนี่ย เจ๊เอ๋ เออ โหย perk ตีไกลเรานี่แบบของดีเลยนะครับต้องมีจริงๆนะกับตัวเดินดินอย่างเงี้ย จริงๆตัวนี้มันไม่ได้เก่งนะผมว่า add-on มันโกง <laughs> add-on แดงมันแบบค่อนข้างโกงเลยอะ เฮ้ยเครื่องนี้จะเสร็จแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอามาแล้วนะ เดี๋ยวไหวเชิงมึงตึงยังอะ เชิงมึงตึงยังอะไว้ ผมว่าคนนี้เขาเฟสสุดท้ายแล้วมั้ง หมอคนนี้ดีกว่า Balance เหรอ โอ้โห perk ยอดฮิต perk ยอดฮิต perk ยอดฮิต ล้มดิเออก็ล้มมา ก็ล้มมาก็ล้มมา ผมไม่เอาเครื่องไหนก่อน ไม่งั้นมันจะเสร็จนะครับ ไม่บ้านเลี้ยงมันใช้ไปแล้วผมจำได้ ไม่บ้านเลี้ยงมันใช้ไปแล้วผมจำได้ ผมตีมันลงไว้ไหนเนี่ย โหขาดไปสักไกลเลยขาดไปไหนเพื่อนมานี่ เนี่ยท้ายเกมเขาแบบไม่มีอะไรเล่นแล้วนะครับก็คือแบบไม้มันใช้ไปเยอะมากอะเห็นปะ ต้นเกมเขาแบบจะวุ่นๆกันหน่อย ท้ายเกมเขาก็แบบไม่เหลืออะไรให้เล่นละ ผมเห็นล่าสุดไอ้ตัวผู้หญิงมันเดินมาฝั่งเนี่ย ก็ล้มหมาใครเขากลัวไม้กัน ไอ้ตัวนี้มันเป็นนะเนี่ย เขาวนเป็นด้วยนะ เอา ยังไงต่อ แล้วมันแมสบ้าอะไรสองอัน LT สองอันติดกันเนี่ยใครเขาคิดวะเนี่ย แล้วเซอร์จะเล่นยังไง LT สองอันติดกันอย่างเงี้ย <laughs> ดูดิ แมสสองอันติดกันโอ้โหเล่นไงวะ ก็คือโดดอีกแมสก็ไปแบบไปต่ออีกแมสอย่างเงี้ย คิดอะไรอยู่คิดอะไรอยู่ ผมว่าต้นเกมตัวเราแบบได้เปรียบมากอะเพราะว่าแบบ add-on แดงเขามันทำให้แบบเซอร์เขาแบบวุ่นกันนะครับต้นเกมถือว่าดี
Good. It deserved that.
แต่ผมอยากเล่นตัวนี้แบบลองแบบใช้แบบ skill เนี่ยแบบ add-on ที่เกี่ยวกับ skill ย่อมันอะเนี่ยอันเนี้ยผมว่าน่าใช้อยู่นะ มานี่ ผมว่า skill นี้มันแบบน่าเล่นอยู่นะเนี่ยอันเนี้ย มันน่าจะมีแบบ skill ลด cooldown แหละผมว่า เพราะว่าตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้แบบ เปิดเอ้ย add-on มันเนาะ เล่นสนุกอยู่นะ add-on มันโกง <laughs> add-on มันโกงมากอ่ะ ของดีเลยครับ ต้องมีจริงๆอ๋อเขาเอาตาดำมาจริงด้วย ผมว่าแล้วทำไมแบบเขาแบบเห็นออร่าผม ก็โอเคก็ผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจให้ผมแบบทำคลิปต่อๆไปเนาะถ้าเกิดอยากเห็นเล่นแบบให้ผมเล่นตัวไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเนาะขอบคุณครับ